สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมพัชจาก droidsans วันนี้ก็จะมาต่อกันนะครับผมกับเรื่องราวต้นกำเนิดของ Android นะครับจาก EP แรกที่เราทิ้งไว้ตอนท้ายสุดเลยว่า Android ได้เปลี่ยนนะครับจากตัวของ Camera OS มากลายเป็น Phone OS ได้ยังไงนะครับ Android เนี่ยเคยนำไปเสนอให้กับบอร์ดของ Samsung แล้วแต่ Samsung ไม่เอาครับหลายคนบอกว่า Samsung บ้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องมาใช้ Android OS นะครับจากทาง Google อยู่ดีซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะประเด็นตรงนี้กันนะครับรวมถึงการที่ Google คิดยังไงถึงเข้ามาซื้อ Android และสามารถพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็น OS ที่คนใช้งานมากที่สุดในโลกได้แบบทุกวันนี้ครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ Android เนี่ยเคยถูก Samsung ปฏิเสธไม่เอามาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นเรื่องจริงครับไม่ได้มีการเสริมเติมแต่งอะไรตรงไหนเลยเพราะว่าช่วงที่นะครับ Andy Rubin เปลี่ยนจาก Camera OS เป็น Phone OS มาครับตอนแรกเขาก็ต้องมีการปรับรื้อโครงสร้างใหม่บอกไว้เลยนะครับทีมพัฒนาตอนนั้นมีแค่10คนเท่านั้นเองแล้วก็เอาตัวโปรเจกต์นะครับ Android OS ไปนะครับนำเสนอกับผู้ผลิตนะครับหลายๆคนหลายๆค่ายไม่ว่าจะเป็น HTC เขาก็ไปมาแล้วนะครับผมรวมถึง Google แล้วก็ Samsung ที่เป็นดราม่าที่เป็นประเด็นที่หลายคนเอามาเล่าต่อกันนี่แหละคือต้องบอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคือหลังจากที่ Andy Rubin นะครับได้โปรเจกต์ Android มาแล้วนะครับก็นำไปนำเสนอใช่ไหมแล้วก็เอาไปนำเสนอกับ Samsung ด้วยนะครับซึ่งในวันนั้นนะครับผมมีเหล่าผู้จัดการแผนกครับ manager ทั้งหลายของ Samsung เนี่ยเข้ามาร่วมประชุมในห้องเป็น 10 คนเลยครับเพื่อมาฟัง present นะครับหรือว่าการนำเสนอของ Andy Rubin เกี่ยวกับเรื่องของ Phone OS ในวันนั้นเขาก็นำเสนอไปนำเสนอไปครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวระบบพอมีการซักถามกันว่าตัวระบบ Phone OS เนี่ยพัฒนามานานแค่ไหนแล้วมีทีมอยู่ทั้งหมดกี่คน Andy Rubin ก็ตอบไปครับมีประมาณ 10 คนหลังจากจบประโยคนี้ครับทั้งห้องประชุมหัวเราะกันร่วนเลยครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางฝั่ง Samsung ก็พัฒนาระบบปฏิบัติการมือถือของตัวเองอยู่นะครับโดยมีทีม engineer นะครับกว่า300 คนครับแล้วทำไมตอนนั้นเนี่ยคุณถึงจะสนใจอยากซื้อระบบ มือถือที่คุณเองพัฒนาอยู่แล้วอะเรียกว่าในตอนนั้นเนี่ยถือว่า Samsung ตัดสินใจถูกต้องครับเพราะว่าสเกลมันคนระดับกับโปรเจกต์ที่เพิ่งเริ่มต้นมากับสิ่งที่ตัวเองพัฒนาใน in-house มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า Android เนี่ยจะสามารถเติบโตเป็นเบอร์นี้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นทาง Google ที่เข้าไปซื้อแล้วก็ร่วมงานกับโปรเจกต์ Android นี้ด้วย ในขณะที่ช่วงปี 2004 นะครับ ตอนนั้น Google ทำอะไรบ้าง ทำ Search Engine ค้นหาอย่างเดียว แล้วก็กำลังพัฒนา Google Chrome อยู่ ก็คือตัวของเบราว์เซอร์ในการใช้งานเว็บไซต์ การค้นหาข้อมูลนั่นเองครับ แต่ว่า ไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับฝั่งของสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์มือถือเลยสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยนี่เป็นโอกาสเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเอาตัวของ Android เข้ามาเสริมทีมเนี่ยก็น่าจะมาต่อยอดนะครับการใช้งานกับตัวของ Search Engine แล้วก็ตัวของ Chrome ได้ เพราะตลาดในช่วงนั้นนะครับ คนก็เริ่มมีการใช้งานพวกสมาร์ทโฟนนะครับจะเป็นพวก Pocket PC เป็น Symbian นะครับก็จะมีการใช้พวก Search Engine เข้า Google หาข้อมูลกันอยู่ เรียกว่าเทรนด์ของพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยกำลังมาแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าความต้องการสมาร์ทโฟนแล้วก็ตลาดเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้าไป take เอาตัวของ Android เข้ามาในส่วนของ Google เพื่อต่อยอดเอาไปสานต่อใช้งานกับอุปกรณ์ในอนาคตซึ่งในตอนที่ Google นะครับเข้าไปซื้อ Android เนี่ยก็ต้องทำสัญญานะครับก็คือมีข้อตกลง 2 อย่างด้วยกัน ก็คืออย่างแรกต้องทำให้ตัว Android มันเกิด ไม่ได้เป็น Product ที่ซื้อไปแล้วถูกลืมนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดไล่ย้อนดูประวัติของ Google เนี่ยมีสินค้าแล้วก็ Product หลายตัวที่ซื้อเข้าไปแล้วนะครับก็เงียบหายไปบางตัวก็ตายจากไปเลย หรือบางอย่างก็ถูกขายออกมาเป็นกิจการอื่นนะครับอย่างที่ 2 คือเรื่องของเงินทุนนะครับที่จะถูกนำมาพัฒนาระบบ Android ให้มันเติบโตขึ้นได้มากกว่าเดิมนั่นเอง เพราะว่า Android ในช่วงแรกนะครับมันยิ่งกว่า Prototype ครับก็คือเป็นแค่ Product ที่สามารถจะ demo ในงาน Pitch หรือว่าในห้องประชุมได้เท่านั้นครับยังไม่สามารถใช้งานจริงจังได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับจะบอกว่าระบบ Android เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ศูนย์เลยใน Google ก็ไม่ถือว่าผิด ซึ่งทาง Andy Rubin นะครับก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น Senior Vice President นะครับดูแลเรื่องของ Mobile และก็ Digital Content นะครับหลังจากที่ซื้อ Android เข้าไปในปี 2005 โดยจุดมุ่งหมายหลักๆนะครับก็คือทางฝั่งของ Andy Rubin นะครับก็ต้องการให้ตัว Android เนี่ยมันเป็นระบบที่เปิด แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรี เพราะว่าทีมของ Android เนี่ยที่เขาลากมาด้วยกันนะครับก็มองออกเหมือนกันว่าในตลาดของสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์มือถือเนี่ยมันมีการแข่งขันเรื่องของราคากันสูงมากครับซึ่งถ้าเกิดเอาตัวฮาร์ดแวร์มาบวกกับค่าของซอฟต์แวร์นะครับค่าของ OS เข้าไปอีกเนี่ยน่าจะทำให้ราคาสูงมาก จนแข่งขันในตลาดได้ยากเกินไปครับก็เลยตัดสินใจนะครับร่วมกับทาง Google ว่า Android OS ต้องเป็น OS ฟรีไม่มีค่าบริการในการใช้ แต่ถ้าเกิดต้องการนะครับเชื่อมต่อกับบริการของ GMS หรือว่า Google Mobile Service เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของค่า license ตรงนั้นนิดหน่อย ก็คือพวกของ Play Store Google Chrome Gmail นะครับก็เรียกว่าจ่ายเป็นรายเครื่องเป็นรายเครื่องไป และหลังจากที่ Android ได้ถูก Google ซื้อเข้าไปนะครับระหว่างที่มีการพัฒนาเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มจำนวนทีมนะครับเรียกว่าไป recruit คนมาตั้งแต่ฝั่งของตัว Danger OS นะครับหรือว่า Danger Company เนี่ยที่ประสบการณ์ด้านของสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว เข้ามาจอยในทีม Android ด้วย ไหนจะมีคนจาก Palm OS นะครับหรือว่า Palm Source เข้ามาช่วยเสริมนะครับรวมถึงพนักงานอื่นๆที่แบบทางฝั่งของ Andy Rubin เนี่ยเคยทำงานด้วยนะครับในบริษัทต่างๆ ไม่จะเป็นส่วนของ Microsoft เองนะครับก็ดึงเข้ามาร่วมงานในฝั่งของตัว Android OS ด้วยเรียกว่าโปรเจกต์นี้นะครับก็สามารถรวบรวมเหล่า Engineer นะครับวิศวกร นักพัฒนาต่างๆ ใน Silicon Valley นะครับที่มีประสบการณ์โดยตรงกับเรื่องของโทรศัพท์นะครับมาทำงานกับ Android OS ได้นั่นเอง ซึ่งในช่วงปี 2005-2006 นะครับที่ตัวของ Android OS เนี่ยเริ่มฟอร์มทีมกัน ก็จะมีคู่แข่งหลักๆ ที่เขากังวลนะครับก็คือตัวของ Microsoft นะครับที่มี Pocket PC ใช่ไหมแล้วก็ Nokia Symbian ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยครองตลาดกันทั่วโลกเลยทีเดียว ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครพูดถึง iPhone ครับเพราะว่ากว่า iPhone จะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกก็ต้นปี 2007 ครับ ซึ่งการทำให้ตัวของ Android ประสบความสำเร็จได้นะครับผมแล้วก็ทำให้เป็น Open Platform เนี่ยเป็นระบบเปิด ทางฝั่ง Google ก็เลยเริ่มหา partner ครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มี resource หรือว่าเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ต่างๆ เพราะเป็นบริษัทที่ทำ Search Engine อย่างเดียวนะครับ ก็เลยต้องมีการเปิดหา partner เข้ามาร่วมจอยในโปรเจกต์นี้กันครับ จนได้มีการเปิดตัวของ OHA หรือว่า Open Handset Alliance ขึ้นมานะครับ โดยเป็นการรวมกันนะครับของ 3-4 บริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสมาร์ทโฟน พวกชิปเซตฮาร์ดแวร์ต่างๆ รวมทั้งพวก Carrier นะครับ หรือว่าผู้ให้บริการเครือข่ายเนี่ยมาจอยกัน ซึ่ง partner หลักๆ ที่เป็นฝั่งของผู้ผลิตมือถือนะครับ ก็จะมีแทบทุกค่ายเลยครับ ทั้ง Motorola Sony Ericsson นะครับผม Samsung LG HTC ฝั่งพวกชิปเซ็ตก็จะมีตั้งแต่ Nvidia นะครับ Qualcomm Intel แล้วก็เครือข่ายมือถือนะครับจากทั่วโลกเลยว่าจะเป็น T-Mobile นะครับ China Mobile หรือว่า NTT Docomo และก็หลังจากนั้นก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาครับของบริษัทอื่นๆ ที่มาจอยทีหลัง ไม่ว่าจะเป็น ASUS นะครับ Huawei Garmin Toshiba Vodafone SoftBank คือมากันหมด จนปัจจุบันมีสมาชิกในกลุ่ม OHA นะครับถึง 84 บริษัทเข้าไปแล้ว ซึ่งในการเปิดตัว Open Handset Alliance นะครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทาง Google นะครับก็ได้ประกาศได้ว่าเราจะพัฒนา Android OS ให้เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับใช้งานบนสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีค่า license fee เอาไปใช้ได้เลยนะครับทำให้ก็มีเหล่าผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ยที่มีฮาร์ดแวร์อยู่แล้วก็สนใจครับ แล้วก็เตรียมเอาตัวของ Android OS นั้นไปใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนของตัวเอง เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยการมาของ iPhone กับ iOS นะครับมันมาเปลี่ยนแปลงเรื่องของการใช้งานสมาร์ทโฟนไปเลยนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับหน้าจอ Touch Screen ที่เป็น Capacitive สามารถใช้นิ้วทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับผมแล้วมีหน้าจอขนาดใหญ่ด้วย เมื่อเทียบกับยุคนั้นที่เรายังเป็น BlackBerry หรือว่าเป็น Nokia Symbian ที่ยังทำงานแบบปุ่มกดอยู่เลยนะครับ ก็คือมันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเมื่อมี OS ทางเลือกออกมาแบบนี้นะครับทำไมใครจะไม่สนใจ แต่กว่าตัวของ Android OS จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ออกมาเป็นเวอร์ชั่นแรกได้เนี่ย ก็ต้องกินเวลานะครับ อีกเกือบ 1 ปีทีเดียวกับตัวของ HTC นะครับ T-Mobile G1 หรือว่า HTC Dream นะครับ ที่เลือกใช้ชื่อ codename ว่า Dream นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในความฝันเลยทีเดียว ไม่ได้มีการคิดค้นเลยว่า Google จะสามารถพัฒนา OS ขึ้นมาจนกลายเป็นสมาร์ทโฟนแบบนี้ได้ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับผมทางฝั่งของ Google แล้วก็ Android เนี่ยเขาก็ประเมินการเอาไว้นะครับว่าภายในปี 2010 เนี่ยก็น่าจะกินส่วนแบ่งตลาดประมาณ 9% คือหวังไม่น้อยมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดลองย้อนกลับไปนะครับในช่วงปี 2008 2009 2010 ที่มีการเปิดตัว Android รุ่นใหม่ออกมาครับแล้วมีการพัฒนา OS อย่างรวดเร็วเนี่ยก็พบว่า Android นะครับสามารถกินส่วนแบ่งตลาดได้มากกว่า 50% นะครับในช่วงเวลานั้น คือแตกต่างจากตอนแรกที่ตั้งไว้แค่ 9% แบบคนละเรื่องเลยทีเดียว แล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ตัวโปรเจกต์ Photo Farm ของ Andy Rubin ในครั้งแรกนะครับกลายมาเป็นจริงไปในช่วงเวลานั้นไปแล้ว เพราะว่าหลังจาก Android เติบโตมาได้ประมาณ 2-3 ปีนะครับก็มีการถูกเอาตัว OS เนี่ยไปใช้บนกล้องดิจิตอลนะครับผมมีตัวของ Samsung Galaxy Camera ออกมา หรือว่าพวก Nikon Coolpix นะครับผมแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็เอาจริงก็คือเรื่องของตัว Android OS เนี่ยก็กลายมาเป็นระบบปฏิบัติการนะครับบนอุปกรณ์ที่มีการใช้งานถ่ายภาพมากที่สุดในโลกครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟน Android นั่นเอง ส่วนประเด็นที่ว่า Samsung ไม่คิดซื้อ Android ในตอนนั้นเนี่ยคิดผิดหรือคิดถูก ถ้าเกิดผมเป็นบอร์ดบริหาร Samsung ในตอนนั้นนะครับก็คงปฏิเสธโปรเจกต์ของ Andy Rubin เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องของสมาร์ทโฟนเลยน้อยมากๆ กับทีมงานที่พัฒนามือถือในตอนนั้น Samsung ก็มีทั้งสมาร์ทโฟน feature phone มีพวก Symbian ด้วยนะ แล้วก็มีทีมพัฒนาที่ลุย OS ของตัวเองขึ้นมาอยู่ด้วยกว่า 300 คนไง กับโปรเจกต์ที่เพิ่งเปลี่ยนมาจากกล้องมาเป็นสมาร์ทโฟน กับทีมงานระดับ 10 คนน่ะ ใครจะไปกล้าเสี่ยงถูกไหมครับ แล้วก็บอกไม่ได้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยบอร์ดซัมซุงเกิดบ้าจี้ เฮ้ย เอาเข้ามาเลยมาช่วยกันทำต่อ วันนี้เราจะมี Android ใช้ กันเหมือนปัจจุบันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดซัมซุงเอาเข้าไปแล้ว ไปกดไปเก็บ หรือก็พัฒนาไปแนวทางอื่นที่เขาไม่ได้ต้องการเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นโปรเจกต์ที่ถูกดอง หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ เรียกว่าถ้าเกิด Google ไม่ซื้อ Android ไปในวันนั้นนะครับ เราอาจจะไม่มี Android ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้ครับ และนี่คือต้นกำเนิดของ Android นะครับที่เรามาเล่าให้ฟังกันตั้งแต่ประวัติของ Andy Rubin เขาคือยังไงถึงมาทำสมาร์ทโฟนนะครับผมแล้วก็ Android เนี่ยเติบโตมาได้ยังไงต้องผ่านขวากหนามอุปสรรคกันมามากมายหลายต่อนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้เรามาเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกวงการสมาร์ทโฟนหรือว่าเทคโนโลยีอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวจะไปขุดคุยแล้วก็พยายามหาเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันนะครับผมซึ่งจริงก็แอบสนใจอยากจะเล่าเรื่องของหัวเว่ยการถูกแบนสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเอฟเฟกที่อาจจะมีผลกระทบของฝั่งอเมริกาที่กลัวทั้งจีนอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้อยากเล่ามากๆแต่น่าจะต้องใช้เวลาร่วมข้อมูลพอสมควรเหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยวพยายามจะเก็บให้เร็วที่สุดแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับอย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ